สามสองหนึ่ง
สวัสดีคร
สวัสดีครัับผมบุ๋นนวนัทครับ
บ ปอมเปลรุตครับผม
ครับผมก็เราอยู่กันที่งาน Praew Charity นั่นเอง
ครับ Growing Up Together สองพันยี่สิบห้า ครับผม
ใช่ครับผมก็เป็นครั้งที่ สี่สิบหก แล้วครบรอบ สี่สิบหก ปี
ใช่ครับผม
ครับผม
แต่ว่าเราสองคนไม่ได้มาครั้งแรก
ใช่ครับผมมีปีมีปีที่แล้วไหมที่ที่เราไม่ได้มา
มาจะ รอบที่ ปีที่แล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้อ่ามีปีที่แล้วไม่ได้มาใช่
ใช่เราน่าจะมาประมาณปีที่สี่นะครับผมเข้าปีที่สี่
สามสี่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานเพราะหนึ่งคือเรามีโอกาสที่จะได้ทำบุญกับแฟนคลับยากครับก็งานนี้มันเป็นอีกงานที่ช่วยให้เราได้แบบร่วมทำบุญกับแฟนคลับได้
ครับ ใช่ครับผม
เชิญชวนแฟนๆหน่อยละกันติดตามกันวันนี้
ใช่ครับผมก็ที่จริง
ครับ
Praew Charity มีมาทั้งหมดสามวันแล้วเนาะ
ครับผม
ใช่ครับผมก็นอกจากวันนี้ก็ยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับผมที่ตรงลานน้ำพุสยามพารากอนนั่นเอง
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ว่า
อ่า
อ่ามาแล้ว
มาไฟอ้ออุ่นใจ
โอเคอุ่นใจ
ครับ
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 ครับผมครับ
ครับ
เชิญชวนแฟนๆหน่อย
ครับ อ่า
อ๋อครับผม
ได้ครับ ครับ ก็อยากชวนแฟนๆทุกคนนะครับ มางาน Praew Charity เนาะเพราะว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับผมแล้วครั้งนี้ก็เป็นการทำบุญร่วมกันด้วยครับอยากชวนแฟนๆมางานกันเยอะๆครับผมแล้วก็มีศิลปินอีกหลายคนเลยนอกจากโอ้โหเยอะมาก
ใช่ โอ้ยหลายคนมากใช่ใช่ใช่โอ้ยน่าจะล้านกว่าชีวิตอ่ะ
สองสามล้าน
เยอะไปขอโทษที
ครับผม
ครับก็นั่นแหละจะได้แบบแฟนคลับของทุกคนเนาะทุกศิลปินจะได้มาร่วมทำบุญด้วยกัน
ครับ
ใช่ครับผมมาฟังเพลงเพราะๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ครับ
เราคืนนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เออแต่เช็คเช็คเช็ค
ใช่ครับ
หรือว่า
เฮ้ย
ขออนุญาตนะ
เขียนถูกหรือเปล่าเอ้ย
ไม่เห็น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 
ไม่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 
เอ้า เรื่อง tie-in นะฮะ
ถือไว้
ครับผมก็คืนนี้นะครับผมมี Revamp The Series นะครับผม on เป็น อี พี ที่สามแล้วใช่ครับผมก็เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผมทางช่อง
ใช่ครับผม
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับผมแล้วก็ดูออนไลน์ได้ที่
ครับ
ไอ ซี อี หรือ ไอ คิว ดอท คอม เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับผมที่เดียวเท่านั้นนะใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
อันนี้เตรียมมาเตรียมมาเพื่อกัน
ผมเตรียมมาครับผมใช่เพื่อเพื่อการครั้งนี้โดยเฉพาะเลย
ห้ามพลาดเลยเด็ดขาด
วอนพี่ๆสื่อทุกสื่อนะอย่าลืมนะฮะเก็บภาพด้วยเก็บภาพนะฮะข้างหลังเห็นไหมฮะโอเคเห็นครับ
เห็นแล้วดูด้วย
ดูด้วยครับผมใครไม่ดูจะตีมือนะ
ดูดู เอ่อ
เออคืนนี้ยังมีอะไรคะต้องติดตาม
จริงๆเราเราได้แอบดู uncut แล้วไม่ใช่ uncut ที่เขาเรียกว่า
ตัวตัวจริงนั่น แหละเพราะเราไป react react อี
cut scene สั้นๆใช่ครับผมก็เนื้อเรื่องจะเข้มข้นขึ้นเอาจริงถือว่าสนุกมันมันมันสนุกขึ้นกว่าเดิมมากเลยครับใน
พี สามมา
อี พี สาม
ความเข้มข้นของ
ใช่
อี พี นี้มันอะไรยังไงบ้างมันจะเป็นยังไงคะ
อ่ามันจะเริ่มเริ่มตามหาตัวรามินและฝั่ง hunter ใช่ครับผมเขาจะเริ่มมีซีนไล่ล่าเยอะขึ้น
อ่า
แต่ก็เราก็ยังไม่ทิ้งความหวาน
อ่า
เหมือนเดิมใช่มีให้กรุบกริบในทุก อี พี นั่นเองฮะ เริ่มเมื่อยละ สลับมือบ้าง
อาจำได้นะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้มันขึ้น
ไม่ได้ครับผมต้องถือตลอดเวลา
ตลอด
อ่ะเดี๋ยวผมดูให้
เรียกว่าทุก อี พี ก็คือแบบว่าเทรนไม่เบาเลยเรื่องนี้
โอ้
ครับก็
เป็นยังไงบ้าง
ก็แฟนคลับก็
ดี
จาก introvert เป็น extrovert ครับดำนี้
อืม คือด้อมผมคือ introvert คือลองสังเกตดูดีๆหลังจากหมด การปั่นเทรนในวันคืนวันเสาร์แล้วและวันอาทิตย์เขาจะหายไปเลยฮะรวมถึงเจ้าของด้อมนะผมก็หายเหมือนกันคือใต้ตาได้มาพร้อมกับแฟนคลับเหมือนกันฮะคือเป็นแพนด้ากันหมด
อันนี้เรา เราเอาทั้งเข้าไปแบบว่าช่วยด้วยแล้วก็เข้าไปแบบว่าดูว่าแฟนๆคิดถึงอะไรยังไง
ใช
ครับ
บ้าง
่คือเหมือนคือเอาจริงอะต่อให้บุ๋น-เปรมอยู่มานานขนาดเนี้ยแต่เราเราไม่ค่อยรู้วิธีการปั่นเทรนเนาะเราเราก็เลยต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับแฟนคลับว่าเอ้ยมันต้องทำยังไงเทรนมันถึงจะขึ้นอย่างเมื่อก่อนเราอาจจะแค่ retweet เดี๋ยวนี้เราต้อง mention ต้องแบบก่อนสิบห้านาทีเอ้ยแบบเวลาสิบห้านาทีตอนปั่นเทรนเนี้ยห้ามโพสต์รูปห้ามโพสต์วิดีโออะไรก่อนเนี้ย
อ๋อจริงเหรอนี่เรียนรู้มาเลย
ผมเรียนรู้มาแล้วฮะเข้าคอร์สมาเรียบร้อยฟังไว้ฮะเด็กๆถ้าอยากปั่นเทรนให้ขึ้นอย่าโพสต์รูปก่อนตอนสิบห้านาทีนะฮะให้โพสต์หลังสิบห้านาทีใช่ครับผมแล้วก็อย่าใส่อีโมจินะฮะให้ตัวอักษรครบสิบห้าตัวอักษรนะครับผม
แสดงว่าคืนนี้เนี่ยต้องใช้วิธีการนี้เลยนะต่อ
ครับ
ใช่ครับผมเอาจริงก็ ดีใจคือ <coughs> ตัวเลขแต่ละ อี พี มันคือตัวเลขที่สูงที่สุดในชีวิตของเราสองคนแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เราทำงานในวงการนี้มาเนาะเพราะอย่างที่รู้กันว่าก่อนหน้านี้เทรนของเรามันก็ไม่ไม่ได้ขึ้นมาขนาดนี้เหมือนกัน
ครับ
ต้องขอบคุณแฟนคลับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเป็นจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เราฟัง
ครับผม thank you so much
เขาเรียกว่ารวบยอดรวบยอด
พูดไปเป็นสิบนาที
จริงๆผมออกตรงนี้นะพี่บุญพูดดีคนเดียวดีกว่า
ไม่ได้
นี่คืออะไรนี่คือเงินที่เขาง้อ
เฮ้ยงอนอะไรพี่ผมอ่ะดีละให้พี่บุญพูดนี่แหละ
ต่อให้เขางอนผมก็ต้องง้อตัวเองนะ
อะไรนะแต่ของที่ผ่านมา
ดีใจมีโอ
โอเคนะ
ใครอ่านเพลงอ่านอ่าน
เคโอเคโอเคใช่ผมผมก็พยายามไปไปดูแบบที่เขาแบบ feedback มาว่าเฮ้ยโอเคสนุกนะอะไรเงี้ยคือ
ครับ ฟัง feedback จากแฟน เขาชอบตรงไหนเขาอะไร
ใช่ คือบางทีอ่ะมันในโดยตัว trailer มันมันจะมีความจริงจังนิดนึงแต่พอมาในซีรีส์จริงอ่ะมันมีความตลกอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเซอร์ไพรส์
เอ้ยจริงๆ trailer ก็ไม่จริงจังนะตะคริวกินแล้วนะ
อ๋อตอนแรกเขาก็มีแบบแยบๆมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากแฝงความ
เนี่ย
comedy ไว้เยอะนิดนึงเพราะเรากลัวมันเครียดเกินเพราะทุกวันนี้ชีวิตเราก็เครียดมากพออยู่แล้ว
ครับ
แต่จริงๆแฟนๆหลายๆคนก็พูดว่าของสมการรอคอยแล้วจากที่แบบรอคอยมาพอออกมาแล้วแบบเออเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็ ก็จริงๆทีมงานหรือว่าแบบ เอ่อส่วนเกี่ยวข้องของโปรเจกต์นี้คือตั้งใจมากๆฮะบทนี้โดนสั่งแก้ประมาณ สามสี่ รอบได้ฮะเพื่อจะได้มาบทในปัจจุบันนี้แล้วแบบรวมถึงวิธีการถ่ายทำเพราะว่าแวมไพร์ถ่ายยากนะฮะ
ใช่ ยากมาก
มันมันแบบมันเป็นแฟนตาซีมากเลยการถ่ายทำก็จะค่อนข้างที่จะยากการวางแผนเรื่องการถ่ายทำก็ยาก
คำพูดก็ยากข้าเจ้าฉันอย่างเงี้ย
อ่าเรา
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
เรา เรา
พระเจ้า
เป็นหมอเต้าใดมันเป็น
พระเจ้า
เรา
สาวแล้ว
พระเจ้า
แต่ว่าถ่ายทำได้ไงกับปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องแล้วครับเมื่อลืนครับผมเมื่อลืนก่อน
ต้องแล้วครับผม ใช่ ดีใจมากครับผมเอาจริง ไม่คือคือผมอะถ่ายซีรีส์พร้อมกันสามเรื่อง
ครับ
แล้วผมอะชอบติด character จากตัวเนี้ยไปตัวอื่นหรือเอาตัวอื่นมาติดตัวเนี้ยมัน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 โฟกัสยากนิดนึงใช่
แต่เรื่องนี้มันน่าจะแตกต่าง
อืม
ชัดเจนเนาะ
จริงๆก็ก็ก็มีนิดนึงเหมือนกันใช่เพราะอีกสองเรื่องเหมือนมันจะเป็นสืบสวนสอบสวนแล้วก็ฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
ครับ
พี่เปรมครับ
ของผม
พี่เป็นดู feedback เป็นยังไงบ้างอะอ่านแล้วแบบแฟนของเรา
จริงเราก็ดีใจนะฮะเพราะว่านอกจากที่แฟนๆที่เขาเสพเรื่อง story ของซีรีส์เนี่ยเขาก็ไปดูเรื่องของแบบ hint ต่างๆใน ไอตัว อี พี หนึ่ง อี พี สอง ที่ผ่านมาด้วยเพราะว่าจริงๆอ่ะอย่างอย่างที่บอกฮะซีรีส์เรื่องนี้ hint มันเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวดู อี พี สามวันนี้จบใช่ไหมฮะอีกสักแป๊บนึงดู อี พี ต่อไปจะได้ย้อนกลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ จะได้เข้าใจเนื้อเรื่องคือบางทีอ่ะแฟนคลับงงถ่ายจ้ำหรือเปล่าถ่ายแบบไม่ใช่นะฮะมันมันเป็นหินของมัน
ใช่ครับ เป็นวิธีการเล่าเรื่องของคุณอโรนิวครับใช่
ใช่ครับผมถ้าไม่ดีให้ไปลงที่อารมณ์นิวได้เลยอย่าลงที่ผมล้อเล่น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 
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะ
ก็คือเขาคิดไปแล้วแหละว่า
เขาคิดไว้แล้ว
พอดูสามก็กลับไปดูสอง
ใช่
กลับไปดูหนึ่งอีก
ครับ
ใช่
ที่จะเป็นอย่างนี้ตลอดห้ามพลาด
ถูกต้องเป็น marketing ของทางเรานะ
อ่า ไม่เป็นการวิว
เพิ่มยอดวิว
ใช่ครับผม
ค่ะไม่ไป
ใช่ครับ
นี่ไงเขาฝากไปแล้วกันติดตาม
ได้ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับผม ฝากด้วยนะครับทุกคน Revamp The Undead Story เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผมทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้านะฮะอี
ครับผม
พี สามแล้วบอกเลยว่า
ใช
อี พี นี้เราได้ดูมาก่อนแล้ว
่
อยากจะ
สนุก
ฮอปฮอปฮอปครับผมใช่
อ่ามันฮอปมากเลย
ฝากด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เตรียมไปไหน